สวัสดีครับ วันนี้เรามาสร้างแบบประเมินออนไลน์กันว่าทำงานได้อย่างไร เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเราเข้าไปเปิด Gmail ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเข้ามาที่ไดรฟ์ของเรา นะครับ ซึ่งในไดรฟ์ของเราจะมีข้อสอบที่เราเคยสร้างไว้แล้ว เราจะใช้ข้อสอบออนไลน์ที่เราสร้างไว้แล้ว มาปรับแก้ให้เป็นแบบประเมินออนไลน์กันนะครับ อย่างเช่น ผมมีข้อสอบอันนี้อยู่นะครับ ผมก็จะสำเนาข้อสอบอันนี้ ไปเป็นข้อสอบอีกฉบับหนึ่ง แล้วมาปรับแก้ ข้อสอบให้เป็นแบบประเมินออนไลน์กัน วิธีทำนะครับ ผมคลิกขวา แล้วเลือกคำสั่ง ทำสำเนาครับ ทำสำเนานะครับ รอสักครู่นึงนะครับ ผมจะได้สำเนาแล้วครับ ผมเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ และเข้าไปเปิดข้อสอบที่เราสำเนามาครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นข้อสอบเดิมนะครับที่ผมทำไว้ ซึ่งผมจะปรับเปลี่ยนข้อสอบนี้ให้เป็น แบบประเมินออนไลน์นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างว่าแบบประเมินออนไลน์เนี่ยมีโครงสร้างอย่างไร ผมให้ดูนะครับ อันนี้ก่อนนะครับ สมมติผมจะทำแบบประเมินออนไลน์ อันนี้นะครับเป็นกิจกรรมบัณฑิตน้อยนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง จะเป็นการเก็บข้อมูลทั่วไปนะครับ อย่างเช่นผมเก็บตามนี้เลยนะครับ เก็บว่าเป็นผู้ปกครองในระดับไหนนะครับ ความสัมพันธ์ นะครับ เป็นอะไรครับ เป็น บิดามารดาปู่ย่านะครับ อันนี้คือเป็นส่วนที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนที่สอง จะเก็บข้อมูลต่างๆ ที่เราต้องการประเมินนะครับ โดยการเก็บข้อมูลที่เราจะประเมินเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับ จะประกอบไปด้วยคะแนน ตรงนี้นะครับ คะแนนที่ที่ผู้ปกครองให้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ในลักษณะของที่เป็นคอลัมน์ลงมานะครับ อันนี้นะครับ เป็นคอลัมน์ลงมานะครับ และส่วนคำถามนะครับคำถาม นะครับคำถาม นี่ครับ เป็นข้อต่างๆ ตรงนี้ อันนี้เป็นคำถาม เพราะฉะนั้นจะมีสองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นคอลัมน์นะครับ อันนี้จะ ให้ผู้ปกครองนะครับ ใส่เป็นคะแนนให้เรามา และมีคำถามนะครับ และที่สำคัญเราจะต้องกำหนดตรงนี้นะครับคำอธิบายตรงนี้ ว่าสี่เนี่ยหมายถึงอะไร สามหมายถึงอะไร สอง หนึ่งหมายถึงอะไรนะครับ ทีนี้จาก ตรงนี้นะครับ เวลาทำแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไร หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเป็นแบบออนไลน์แล้ว นี่ครับ ส่วนแรกนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ก็จะให้ผู้ปกครองกดนะครับ อันนี้สามารถกดได้สองอย่าง กรณีที่ผู้ปกครองเนี่ยนะครับ นะครับ ส่งลูกนะครับ ลูกหลานมานะครับ ทั้งสองระดับก็สามารถเลือกได้ทั้งสองระดับนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ สมมติว่าผู้ปกครองมาเป็นครอบครัวนะครับเขาท่านอาจจะคลิกตรงนี้หรือคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรืออื่นๆก็สามารถมากำหนดได้ว่านะครับ เป็นแบบไหนนะครับ เมื่อกำหนดตรงนี้เสร็จก็จะไปที่ส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สอง ก็กดถัดไป นะครับ อ๋อโทษครับ ตรงนี้ ต้องกรอกข้อมูลนะครับ ตรงนี้ถ้ากดอื่นๆแล้วต้องบังคับให้กรอกข้อมูลด้วย เมื่อกี้ผมไม่ได้กรอกไปนะครับ ผมกดถัดไปนะครับ ก็จะเข้าส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือคำอธิบายนะครับคำอธิบายว่า ถ้าผู้ปกครองเลือกสี่เนี่ยหมายถึงอะไร ให้คะแนนสามหมายถึงอะไรนะครับ ก็จะไล่ลงมาเป็นคอลัมน์นะครับ แล้วก็จะมีคำถามแต่ละข้อตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของนะครับ แบบประเมินนะครับ ที่ทำเสร็จแล้วจะมีลักษณะแบบแบบนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะมาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะสร้างได้อย่างไรนะครับ ก็กลับมาที่ตรงนี้ครับ กลับมาที่ตรงนี้นะครับ ข้อสอบของเราเนี่ยเดิมเนี่ยเรามีอยู่สองส่วนอยู่แล้วนะครับสองส่วนอยู่แล้ว คือส่วนที่หนึ่ง นะครับ ที่เราให้เก็บข้อมูลทั่วไปนะครับ กับส่วนที่สอง ที่เป็นข้อสอบแต่ละข้อของเรานะครับ ผมจะเก็บส่วนไว้นะครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยผมจะลบทิ้งไปบ้างนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมลบทิ้งเลยครับ กดลบนะครับ กดนี่เลยนะครับ ลบทิ้งไปเลยครับ นะครับ ผมลบทิ้งข้อหนึ่งแล้วนะครับ ลบอีกครับ อ่าครับ ลบชื่อออกด้วยนะครับ นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ เราสามารถนำตรงนี้ที่เหลือครับ ตรงนี้ครับ ที่เหลือตรงนี้นะครับ มามาปรับได้เลยนะครับ ตรงนี้ ตอนที่เราสร้างเราเลือกนะครับ การสร้างแบบทดสอบนะครับ แบบเลื่อนลงนะครับ ผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นช่องทำเครื่องหมายนะครับ ความแตกต่างระหว่างช่องทำเครื่องหมายกับเลื่อนลงก็คือว่า ถ้าเป็นแบบช่องทำเครื่องหมาย อันนี้นะครับ ช่องทำเครื่องหมายเนี่ยครับ ผู้ปกครองหรือผู้ทำแบบประเมินสามารถตอบได้มาได้มากกว่าหนึ่งได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับ อย่างเช่นตอบว่ามีทั้งระดับอนุบาลและระดับประถมนะครับ อันนี้ก็คือเราใช้แบบช่องทำเครื่องหมาย แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบอันนี้นะครับ เลื่อนลง จะเป็นการบังคับว่าให้ตอบได้เพียงคำตอบเดียว อันนี้คือความต่างกันของการใช้นะครับอ่ะอันนี้ผมจะเลือกเป็นแบบแบบบนนะครับ ช่องทำเครื่องหมายอ่ะสังเกตไหมครับ โปรแกรมจะปรับข้อมูลของเราเนี่ยให้เป็นแบบช่องทำเครื่องหมายแล้วนะครับ ทีนี้ตรงนี้มีอยู่สี่ช่อง ผมก็ทำการลบออกเลยครับ จากนั้นผมไปเปิดนะครับ แบบฟอร์มประเมินที่ผมเตรียมไว้แล้ว ผม Copy เลยครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V อนุบาลนะครับ กลับมาเปิดใหม่ครับ Ctrl C ผมเพิ่มนะครับ เพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับ Ctrl V อ่ะนะครับ ตรงนี้เราจะได้แล้วครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนครับทำไมครับ เราก็ Copy ตรงนี้เลยครับ ใส่ไปครับนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะได้คำถามตรงนี้แล้วครับ ท่านเป็นผู้ปกครองนักเรียนระดับนะครับ เราก็จะมีให้เลือกตอบนะครับ สามารถผู้ปกครองสามารถติ๊กทั้งสองได้เลยนะครับ กรณีที่ท่านผู้ปกครองเนี่ยนะครับ ส่งบุตรหลานมาเรียนมีทั้งที่เป็นอนุบาลด้วยและเป็นประถมด้วยก็สามารถติ๊กทั้งสองอันได้เลยนะครับ ถัดไปนะครับ ข้อถัดไป ท่านมีความสัมพันธ์กับนักเรียนโดยเป็นนะครับ เป็นญาติแบบไหนครับ เรา copy เลยครับ ก็มาดูข้อที่สอง เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเลยนะครับนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมครับ copy มาใส่ครับ บิดาครับ นะครับ อ่ะแล้วก็อื่นๆระบุ ตรงนี้อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับ ช่องทำเครื่องหมายนะครับ ช่องทำเครื่องหมายนะครับ เพราะฉะนั้นช่องทำเครื่องหมายเรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ อันนี้ครับ เพิ่มอื่นๆไป เพื่อเป็นการเปิดให้นะครับ ผู้ทำแบบประเมินสามารถมาพิมพ์เพิ่มได้นะครับ นี่ครับ จะเป็นอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ เราสร้างตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เป็นส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของที่เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ เราก๊อปตรงนี้ครับ ไปใส่ตรงหัวแบบประเมินเลยครับ นะครับ คำอธิบายสั้นๆนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ไป นะครับ อันนี้เราได้ส่วนที่หนึ่งแล้วนะครับ เป็นส่วนนะครับ การเก็บข้อมูลทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเก็บในส่วนของที่เป็นนะครับ ระดับนะครับ ว่าผู้ปกครองในระดับไหน แล้วก็ผู้ปกครองนะครับ มีความสัมพันธ์กับนักเรียนนะครับ เป็นอะไรครับ เป็นบิดามารดา ปู่ย่าตายายและลุงป้าน้าอานะครับ อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบที่สองกันนะครับ ซึ่งแบบที่หนึ่งเมื่อทำเสร็จแล้ว รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ให้กดตรงนี้ลงไป นะครับ ลงไป เมื่อกดถัดไปก็จะเข้าไปสู่ส่วนที่สองนะครับ หวังว่าคุณครูจะพอทำกันได้ในส่วนที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ